ขอความสุขความเจริญ จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาในวันนี้จะ ตอบคำถามของผู้บริหารการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัด สุรินทร์ต่อไป ท่านถามว่า เด็กที่คอยก่อกวน ผู้บังคับบัญชาตลอดเวลาเนี่ยบาปมากไหมคือก็บาปนั่นแหละแต่ว่าเด็กก็คือเด็กนะฮะ คือเรามีหน้าที่ฝึกเขาอะ ฝึกปรืออบรมเขาถ้าคนก่อกวนเนี่ยเราต้องเริ่มที่ความรักกับเขาก่อน อย่าไปสนใจเรื่องการก่อกวนเขา เราต้องให้ความรักความเมตตาความอดทนให้อภัยแล้วก็รอคอย คือสร้างให้เขายอมรับเขานับถือเขาศรัทธาต่อเราเสียก่อน เขาศรัทธาเขารักเขาเคารพเขานับถืออะไรสักข้อหนึ่งนะ แล้ววันหลังเราค่อยๆคุยกัน เด็กพวกนี้บางทีเขาฉลาดนะ เป็นเด็กฉลาดมันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ คล้ายๆกับม้าพยศเนี่ยถ้าเราฝึกเขาได้แล้วก็คือม้าศึกดีๆนี่เอง ม้าธรรมดานี่มันมันมันไม่ค่อยพยศหรอกแต่ว่าเอาดีไม่ค่อยได้ ม้าศึกม้าแข่งม้าอะไรแต่อะไรจะต้องเป็นม้าพยศ วันเด็กเหล่านี้ก็จะมีลักษณะอย่างนั้น แกต้องการจะทดสอบแกเป็นนิสัยแกอย่างนั้นคือมันต้องชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนแกก็ ก่อกวน ค่อนข้างจะท้าทายแต่มันไม่แปลกอะไรอ่ะ คือเราจะลืมว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยอนุตตโรโพธิสดัมมสารถิเป็นสารถีที่ฝึกคนได้อย่างยอดเยี่ยม บางครูก็เหมือนกันแหละ มันไม่ใช่เด็กคนไหนฝึกไปได้คือไล่เลยมันไม่ใช่อ่ะ วิธีคิดอย่างนั้นมันมันไม่ใช่ครูหรอก เหมือนกับใครที่มันผิดแล้วยิงทิ้งผิดยิงทิ้งผิดยิงทิ้งเนี่ยมันไม่ใช่ผู้บริหารละ ผู้บริหารต้อง สามารถฝึกคนได้ทุกประเภท พระเจ้าเอามหาโจรมาเป็นพระอรหันต์ได้เอาขอทานมาเป็นพระอรหันต์ได้เอาคนบ้ามาเป็นพระอรหันต์ได้ เอาโสเภณีมาเป็นพระอรหันต์ได้เอาสิ เอามาได้ทั้งหมดฮะ มันอยู่ที่วิธีการ วิธีการฝึก บางการเป็นครูไปเจอกับเด็กเหล่านี้ถือว่าเป็นปัญหาท้าทายน่าเล่นมาก สนุกดีด้วย แล้วก็เป็นมาตรวัดความสามารถของครู ครูเป็นผู้ทำหน้าที่ยกย่องเชิดชู ลูกศิษย์ของตัวเอง งานตรงนี้คืองานท้าทาย ข้อต่อไปถามว่าศีลข้อที่หนึ่ง ขัด กับการดำเนินชีวิตของคนทั่วไป คือต้องฆ่าสัตว์เพื่อประกอบอาหารถามว่าเจตนาของศีลข้อที่หนึ่งมีขอบเขตแค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะ คือหมายความว่าเราจะไปอ้างอะไรเพื่อฆ่าคนอื่นมาเป็นอาหารเนี่ยมันไม่ได้หรอก แล้วถ้าคนอื่นเขาอ้างเอาฆ่าเราเป็นอาหารน่าจะว่าไง เพราะเราต้องยอมรับว่าการฆ่าก็คือบาปอย่างหนึ่ง แต่ว่าในแง่จริงๆเนี่ยคนที่ต้องการงดเว้นไม่ได้มีความจำเป็นอะไรศีลห้าเราจะเห็นว่าไม่ยุ่งยากอะไรเลยในปัจจุบัน เราต้องการจะกินเนื้อปลาเราต้องการจะกินเนื้อสัตว์เราก็ซื้อเอา สารพัดซื้อมันส่งมาจากนอกเลยซ้ำไปทุกวันเนี่ย และมีคนบางศาสนาเช่นศาสนาอิสลามเนี่ยเขาฆ่าได้เขาไม่บาปอะไรก็เรื่องของเขา อทินนาทานทำไมคุณก็มีมือมีเท้าทำไมคุณไม่ทำมาหากินเองทำไมคุณต้องลักขโมย กาเมสุมิจฉาจารคุณยุ่งอะไรนักหนาทำไมไม่แต่งงานให้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็อยู่กับเมียของตัวเอง อยู่กับคู่ครองตัวเองมายุ่งเกี่ยวกับคู่ครองคนอื่น ต้องเสียเวลาไปโกหกทำไมทำไมไม่พูดแต่มันตรงไปตรงมา มันเรื่องง่ายๆทั้งนั้นนะ ว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่จะอ้าง การฆ่ามันเป็นบาปคือการกระทำอะไรก็ตามทำด้วยความโลภก็ดีด้วยความโกรธก็ดีด้วยความหลงก็ดีด้วยความ กำหนัดต้องการในทางเพศก็ดีด้วยความริษยาแข่งดีก็ดีมันบาปทั้งนั้นนะฮะ บาปมันเป็นกฎธรรมชาติมันไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างบาปขึ้น ใครก็ตามที่คิดที่ทำที่พูดด้วยแรงผลักดันของกิเลสบาปทุกคนนะฮะ บาปเป็นสากลแล้วไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาด้วย ใครจะรับหรือไม่รับมันก็คือบาป เพราะเจตนานั้นต้องการให้สังคมอยู่ร่วมกันด้วยสันติ ด้วยความเป็นมิตรกัน สัตว์โลกเขาก็มีครอบครัวนะปลาตัวเขาก็มีครอบครัวมีสามีมีภรรยามีพ่อแม่ มีปู่ย่าตายายมีลูกมีหลานอะไรต่างๆก็มีฮะ เราไปฆ่าก็คนนึงก็ทำลายครอบครัว เหมือนกับที่เขาฆ่าคนในภาคใต้เนี่ยเราเห็นว่ามันไม่ใช่ฆ่าคนคนเดียวแต่ฆ่าคนทั้งครอบครัว มันกระเทือนมันเดือดร้อน เวลานี้มันฆ่าทั้งประเทศแล้ว ประเทศไทยการท่องเที่ยวนี่หดหายไปทั้งเยอะเลยเพราะเหตุการณ์สามจังหวัดภาคใต้ เพราะเจตนาเนี่ย มันเป็นอุดมการณ์ แต่คนก็ต้องพยายามก้าวไป ไม่ใช่ไปตัดทอนวินัยลงมาให้ ทำตามความพอใจของเรามันไม่ได้หรอก ศีลก็คือศีลอะศีลก็ปกติเป็นอย่างนั้นนะ พระเจ้าฉันอาหารเจหรือไม่มันก็แล้วแต่ใครจะถวายนะ อาหารเจเนี่ยเป็นภาษาจีนเพิ่งเรียกไม่กี่ปีนี่ จีนเมื่อก่อนก็ไม่ได้กินเจ จีนมากินเจเมื่อประมาณสักเท่าไหร่อ่ะสักพันปีมาเนี่ยสมัยพระเจ้าเหลียงบูเต้ ตอนนั้นมันก็พันห้าร้อย มันเกิดจากขาดแคลนสัตว์ที่ใช้งานภาคเกษตรกรรมเพราะว่าคนมันเอาไปกินกันเสียหมด ฮ่องเต้ก็วางแผนกับพระก็ให้พระนี่ช่วยแต่งคัมภีร์ขึ้นมาอ้างพระพุทธเจ้า แล้วก็พระก็เป็นตัวอย่างฉันอาหารเจพอฉันก็จริงตัวเองเมืองหนาวนี่มันอยู่ไม่ได้เลยต้องกินอาหารเย็น ก็เรียกอาหารมื้อที่เป็นยาพระมหายานนี่กินอาหารเย็นนะฮะดาไลลามะที่เข้ามาเมืองไทยนี่ตกกลางคืนนี่กินอาหารเหมือนอาหารบาร์เลยนะไก่เป็นตัวตัวเลย อาหารอย่างดีเลยนะฮะ เพราะงั้นมัน พระในเที่ยวบิณฑบาต ใครถวายอะไรก็ฉัน ก็รับไป ฉันได้ก็ฉันฉันไม่ได้ก็พยายามอยู่ให้ได้ก็แล้วกัน มันไม่ได้เป็นปลาเป็นเนื้อความบริสุทธิ์ของเราไม่ได้อยู่ที่ฉันเจหรือไม่ฉันเจนะฮะ ถ้าความบริสุทธิ์มันเกิดจากกินผักกิน ไม่กินเนื้อไม่กินปลาไม่กินเนื้อแล้วก็แสดงว่าไอ้ พวกวัวพวกควายพวกม้าพวกช้างพวกบริสุทธิ์กว่ามนุษย์เลย มันไม่ใช่เหตุผลอะไรหรอกมันเอาไปพูดกันโดยไม่มีเหตุผลอะไร ถามว่าบาปไหมก็บาปแต่กินมันไม่บาปมันไม่ได้ฆ่า คนฆ่าคนหนึ่งคนกินคนหนึ่งแต่ไปผูกโยงกันไม่ได้หรอกมันไกลมูลกรณีกัน เราอย่าไปใช้เขาฆ่าอย่าฆ่าเองอย่าใช้คนอื่นฆ่าการรักษาศีลมันเน้นที่ตรงนี้ ไม่ได้เน้น ไปไปถึงว่า ห้ามแม่กินปลากินเนื้อมันคนละคนละ คนละช่วงกันนะคนละเหตุคนละผลกัน ธรรมยุทธ์กับมหานิกายมีข้อปฏิบัติที่เหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไรครับก็ปฏิบัติศีลเหมือนกันก็เรียนหนังสือด้วยกันน่ะนะฮะ เรียนหนังสือนักธรรมตรีโทเอกด้วยกันเรียนปริญญาหนึ่งถึงปริญญาเก้าด้วยกัน นะแล้วก็เรียนมหาวิทยาลัยก็เรียนกันด้วยกันก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นศิษย์กันก็ก็ไม่มีอะไรอ่ะนะฮะ มันก็ต่างกันทั้งนั้นแหละคนนะถ้าถามว่าต่างก็ต่างกันทั้งนั้นแหละธรรมยุทธ์กับธรรมยุทธ์ก็ต่างกันมหานิกายกับมหานิกายก็ต่างกันเพราะว่า ไอ้ความสามารถในการประพฤติปฏิบัติให้สมบูรณ์ในศีลเนี่ยมันยิ่งหย่อนกว่ากันเสมอแหละเพราะว่าคนมันบวชทยอยกันมา คนบวชนานก็ทำได้ดีคนบวชใหม่มันก็ทำได้ไม่ค่อยดีนะพอเริ่มฝึกปรือมันก็ธรรมดาแหละให้มันมันเท่ากันไม่ได้หรอก มันก็เด็กแกเกิดมาทุกวันนี้เด็กทำเหมือนอะไรกับผู้ใหญ่ได้ไงเด็กก็ยังเด็กอ่ะ พระก็เหมือนกันมันไม่ได้เกี่ยวกับธรรมยุทธ์มานิกายมันเป็นกิเลสมนุษย์ที่สร้างขึ้น เรามองพระเป็นพระ ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมยุทธ์มานิกายหรอกพระในพระพุทธศาสนาเนี่ย ชาวพุทธมันต้องมองพระเป็นพระในพระพุทธศาสนา วันก่อนไปที่ขอนแก่นเขาเล่าถึงวันเกิดท่าน เจ้าคุณเทพวรคุณที่วัดป่าแสงอรุณ ว่าพระจากฝั่งลาวมาเป็นร้อยอะนะฮะ มาแสดงมุทิตาจิตกัน แต่เนี่ยคือเราเห็นว่า เจอพระฝั่งลาวแต่ท่านแก่กว่าเราเราก็ไหว้ท่านท่านอ่อนกว่าเราท่านก็ไหว้เรา นะบางครั้งบางคราวก็เจอกันเราก็ไม่แน่ใจเราก็ไม่ยอมไม่ไหว้ วันก่อนก็ไปเจอท่านพระครูปรากฏว่าอายุปีเดียวกัน แต่ว่าท่านบวชก่อน ท่านบวชก่อนเกิดมาบวชอายุเกินปีหนึ่งท่านบวชอายุเต็ม ก็เนี่ยคือคือก็ถ้าอย่างนั้นเราก็ไหว้พร้อมๆกันนะกัน ต่อไปคำสวดต่างๆของศาสนาพุทธทั้งในประเทศอินเดียเนปาลภูฏานรวมทั้งประเทศไทยใช้คำสวดเหมือนกันหรือเปล่าครับก็ตามปกติก็จะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเสียงนี่มันจะเหมือนกัน จังหวะไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่หรอก จังหวะไม่ไม่ค่อยจะเหมือนกันแต่เสียงเหมือนกันนะฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่ก็เหมือนกัน เถรวาทก็เหมือนกับเถรวาทนะฮะมหายานมันก็เหมือนกับมหายานแต่ที่นี่มหายานบางเช่นว่าจีนเนี่ยก็ก็สวดด้วยภาษาจีนนะฮะเวียดนามก็สวดด้วยภาษาเวียดนาม แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะตรงกัน เพราะว่าภาษาบาลีเองเนี่ยเขาไม่มีอักษรเนี่ยเขาจะมีเฉพาะเสียง เพราะเสียงนี่จะเหมือนกัน ทีนี้บางทีเสียงไม่เหมือนกันแต่ว่าเนื้อหานี่จะเหมือนกัน ต่อไปอยากเรียนถามความขัดแย้งของมหาเถรสมาคมในการจัดงานวิสาขบูชาโลกในปีที่ผ่านมาอันนี้ไม่มีความขัดแย้งนะฮะ คือหนังสือพิมพ์ไปเขียนเองมันไม่ใช่ขัดแย้ง คือหมายความว่าคุณจำลองศรีเมืองเนี่ยเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้แหละ ซึ่งประกาศแยกตัวออกไปจากคณะสงฆ์ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นผู้สันติอโศก และวันดีคืนดีจะเข้าไปจัดงานในที่ทำงานของมหาเถรสมาคมซึ่งเป็นองค์กรบริหารตามพระราชบัญญัติท่านก็ถามเนี่ย ท่านก็ตั้งคำถามถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นทำไมมหาเถรสมาคมจึงไม่รู้ไปจัดงานในบ้านท่านน่ะท่านไม่รู้ แต่ก็อยากรู้ ว่าเธอตั้งทำไมทำไมจำลองเป็นคนตั้ง เพราะว่าเป็นรองประจำลองเป็นรองประธานจัดงานนะตัวประธานจัดงานคือผู้อำนวยการสำนักพุทธท่านก็สงสัยว่าทำไมรองประธานมาตั้งประธานมันมีธรรมเนียมที่ไหน มันไม่ได้ขัดแย้งอะไรอะนะฮะ องค์กรทั้งหลายนั้นที่มันมีปัญหามีอยู่สามองค์กร ที่จริงมีสององค์กร มีสันติอโศกกับภิกษุณี ภิกษุณีเนี่ย บวชเองมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ว่าโจมตีคณะสงฆ์อยู่เรื่อย แล้วก็สันติอโศกเขาก็ประกาศแยกตนไปจากคณะสงฆ์ก็แยกไปเลยที่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยคณะสงฆ์ก็ประกาศประกาศนียกรรมไปแล้ว แล้วก็ในประกาศนียกรรมเนี่ยเขาประกาศห้ามเกี่ยวข้องนะฮะห้ามห้ามห้ามเกี่ยวข้องกับสำนักสันติอโศก ทีนี้ท่านยังไม่ยกเลิก ท่านก็ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ตรงนั้นเนี่ยนะฮะ แล้วก็ถ้าจะทำจริงๆก็ทำเนี่ย มันก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย สำนักสันติอโศกก็เยอะไปก็ทำไปต่างคนต่างก็ทำท้องสนามหลวงก็ทำไปพุทธมณฑลก็ทำไป นะวัดต่างๆก็ทำไปก็ก็มันไม่จำเป็นอะไร ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายดูทั่วกันสวัสดี